ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสพุทธศาสนิกชน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้า พระกิจชนะธรรมวโร จิตสิงห์นามสกุลเดิม วันนี้ได้มีโอกาส ได้มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ให้ข้อมูลคุณงามความดี ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในโลกของเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดี วันนี้ EP ที่ 3 ของช่องแสงธรรมทุ่งเศรษฐี คนทำดี Channel ได้เปิดโอกาสให้ท่านมารับฟังข่าวสารข้อมูล คุณงามความดี ที่จะเกิดขึ้น ในโลกของเรา มีทั้งคนดีและคนไม่ดีก็จริง ส่วนมากจะเป็นคนดีมากกว่าคนไม่ดี ถ้าคนไม่ดีมากกว่า โลกเราก็คงจะลำบาก ดังนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ คุณงามความดีทั้งหลาย ให้พวกท่านได้ทำ เมื่อทำแล้วจะเกิดคุณงามความดีเกิดขึ้น ในจิตใจ ในร่างกาย พระพุทธองค์ได้กล่าวสรรเสริญจิต จิตที่มีพลัง ก็คือพลังแห่งความดีนั่นเอง ช่องของพระอาจารย์จะสรรเสริญคุณงามความดี เมื่อคุณงามความดี มันมี คนทั้งหลายก็คงจะเป็นคนดี ในไม่ช้าโลกของเราก็คงจะสงบสุข มีสันติภาพเกิดขึ้น พระอาจารย์จะยกตัวอย่างทั้งพระทั้งโยม ที่มีคุณงามความดีอยู่ในตัว พวกเราคงจะเห็น อย่างเช่น เจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ จังหวัดสระบุรี พระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสชมคลิปของท่าน ท่านออกพื้นที่ลงไปหาญาติโยม ลงไปดูคนยากคนจนคนเจ็บคนป่วย ให้เขาได้รู้จักนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สอนให้เขาได้รู้จักพระพุทธศาสนา สอนให้เขารู้จักคุณงามความดี บางคนเป็นชาวพุทธก็จริง แต่ยังท่องนะโมไม่ได้ ยังไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักโม ไม่รู้จักคำสรรเสริญของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จะโชติช่วงชัชวาลได้อย่างไร ดังนั้นคลิปนี้ พระอาจารย์ขอสรรเสริญเจ้าคณะจังหวัด ท่านเจ้าคุณธรรมพาน หรือว่าพระอาจารย์สมชาติ ที่เรารู้จักกัน พระอาจารย์สมชาติธรรมโชโต อันนี้ขอสรรเสริญคุณงามความดีของท่าน แม้ท่านจะเป็นเจ้าคณะจังหวัด แต่ท่านมีความรู้ความสามารถ มีความเก่งกาจในเรื่องของคุณงามความดี ขอฝากคลิปนี้ไปถึงท่านพระอาจารย์ด้วย กระผมขอสรรเสริญคุณงามความดี ของเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี วัดที่ผมรู้จักครั้งแรกก็คือแสงธรรมสองชีวิต ผมได้ติดตามการเทศน์ของท่านพระอาจารย์ ขอคลิปนี้จงไปถึงท่านพระอาจารย์ ขอสรรเสริญคุณงามความดี สาธุ